Bonjour à tous et à toutes สวัสดีค่ะ ตอบคำถามของคุณหญิง สามสิบเอ็ด นะคะ ที่ถามว่า เอ หนึ่ง สอบได้ไม่ผ่าน OFII ต้องไปสอบเอง เราจะต้องอยู่ฝรั่งเศสกี่ปีคะ ถึงจะขอสอบได้ค่ะ ตอบนะคะ สามารถไปสอบได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมนะคะ ก็คือไปติดต่อสอบกับ DELF นะคะ หน่วยสอบที่ใกล้บ้านอย่างเช่นที่ Alliance Française นะคะ หรือว่าที่มหาลัย บางมหาลัยเนี่ยเขาจะจัดสอบแบบ ที ซี เอฟ นะคะ แต่ถ้าเป็นที่ Alliance Française เนี่ยเขาก็จะจัดสอบทั้งแบบ DELF หรือ ที ซี เอฟ นะคะ แล้วก็ถ้าสอบแบบ DELF เอ หนึ่ง เนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ ร้อย หรือว่า ร้อยห้า ยูโรนะคะ เท่าที่เห็นบนหน้าเว็บไซต์ของเอ่อกลางของส่วนกลางของ DELF นะคะ ซึ่งมันไม่จำเป็นว่าคุณจะอยู่กี่ปีแล้วถึงจะไปขอสอบได้ เพราะว่าการสอบเนี่ย คุณจะต้องจ่ายเงินเองค่ะ ไม่ได้ไปขอสอบจากใครนะคะ ถ้าไม่ผ่าน OFII นะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยก็มีความจำเป็นที่ว่าไม่สามารถไปเรียนภาษาฝรั่งเศสกับ OFII ได้ อย่างเช่นเออนะต้องเลี้ยงลูกนะ มีท้องนะ จะต้องดูแลตัวเองไม่สามารถเดินทางระยะไกลได้ หรือว่าเออได้งานทำแล้ว อันนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นส่วนตัวที่ไม่สามารถไปเรียนกับ OFII ได้ แต่ถ้าให้แนะนำส่วนตัวนะคะ ก็อยากให้ไปเรียนนะคะ เพราะว่ามันจะได้อะไรเยอะนะคะ แล้วก็พอเรียนจบเนี่ย OFII เขาก็จะจัดสอบ แล้วก็จะให้ใบประกาศนะคะ หรือว่าใบ diplôme หรือว่าใบ certificate นะคะ ว่าเรานั้นผ่าน เอ หนึ่ง แล้วพอผ่าน เอ หนึ่ง แล้วเนี่ย ไอ้เจ้าใบเนี้ยมันก็จะสำคัญเวลาเราจะต่อวีซ่าปีต่อไปนะคะถ้ากรณีของคนที่ไม่มีใบ diplôme หรือว่าเรียนไม่จบคอร์ส เอ หนึ่ง อะไรเงี้ย เวลาต่อวีซ่าเนี่ย ปีต่อไปมันก็จะได้แค่ หนึ่ง ปีจาก สอง ปี ซึ่งอันนี้น่ะก็ขึ้นอยู่กับ prefecture ของแต่ละเขตด้วยนะคะ เนาะยังไงก็ถ้าสมมติว่าสามารถเตรียมตัวสอบเองได้แล้วไปสอบแล้วแบบจ่ายตังค์สอบอะไรเองเนี่ยก็สามารถติดต่อหน่วยงานที่สอบใกล้บ้านนะคะ อย่างที่บอกคืออย่างเช่น Alliance Française หรือว่าลองเช็คกับมหาลัยที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ บางทีเขาจะจัดสอบหมดเลยค่ะ ก็ไม่ได้ว่าจำเป็นจะต้องไปเรียนกับ OFII นะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เรียนกับ OFII ก็ได้ค่ะ เพราะประหยัดเงินดี โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม บ๊ายบายค่ะ Au revoir.